สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูมิ้นนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเรียนออนไลน์ในวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ ในวันนี้คุณครูมิ้นจะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้รับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้นะคะ ที่คุณครูมิ้นได้เตรียมมา เด็กๆพร้อมที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องในวันนี้ที่ครูมิ้นเตรียมมานะคะ ไม่ยากเลย เป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นจะมาสอนในหน่วยที่ 1 แต่งตัวกันเถอะ ในเรื่องการดูแลรักษาเครื่องแต่งกาย รายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทั้งห้องป.1/1 ป.1/2 และห้องป.1/3 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้เนื้อหาด้านในนะคะ คุณครูมิ้นอยากให้เด็กๆหยิบหนังสือเรียน รายวิชาการงานอาชีพขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเด็กๆนะคะก็เปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 14 นะคะ ในหน้าที่ 14 ก็จะเป็นเรื่องการดูแลรักษาเครื่องแต่งกายของเรานั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 14 แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะดูในหนังสือเรียน ประกอบกับการดูคลิปวิดีโอของคุณครูมิ้นควบคู่กันไปนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ การแต่งกายนะคะด้วยเสื้อผ้า การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีความทำไมคะ เดี๋ยวครูมิ้นก็จะวงกลมไปด้วยนะคะ การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีความสะอาดนะคะ และไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ จะถือว่าเป็นการรักษา สุขอนามัย และดูดีเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมิ้นสรุปอีกหนึ่งรอบนะคะ การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ จะถือว่าเป็นการรักษาสุขอนามัยของตัวเราเองให้ดูดีและเรียบร้อยตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องทำวิธีการดังนี้ค่ะ ไปดูสไลด์ต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะ หรือเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องหมั่นดูแล เด็กๆจะต้องหมั่นดูแล รักษา ความสะอาด ของเสื้อผ้าอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจึงจะต้อง หมั่นดูแล รักษาความสะอาดของเสื้อผ้าอยู่เสมอ เพราะว่าเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่ เด็กๆหรือมนุษย์ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในขณะที่สวมใส่เสื้อผ้าเนี่ย เราต้องดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราด้วยวิธีการอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูมาพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆจะต้องดูในหนังสือหน้าที่ 14 ประกอบไปด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าในขณะที่ เราเองนะคะ สวมใส่เสื้อผ้า เด็กๆจะมีวิธีการดูแลเสื้อผ้าของเราอย่างไรนะคะ เด็กๆดูในหนังสือไปด้วยนะคะ ตรงที่เป็นแถบสีฟ้าๆนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ขณะสวมใส่เสื้อผ้าจะต้องดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราดังนี้ค่ะ 1. ไม่ทำเสื้อผ้าเปื้อน 1 นะคะ เราจะต้องไม่ทำเสื้อผ้าเปื้อนนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆนั้นทำกิจกรรมต่างๆอยู่อย่างเช่น 1. การรับประทานอาหาร 2. การวิ่งเล่นที่สนามนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องระวังนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ไม่ใช้ เสื้อนะคะ เช็ดปากหรือเช็ดหน้านั่นเองค่ะ เพราะว่าเสื้อเป็นสิ่งที่จะต้องรักษาให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ไม่นำมาเช็ด ปากหรือเช็ดหน้านะคะ จะทำให้เสื้อนักเรียนนั้นดูสกปรกได้นะคะ ต่อไป 3 ไม่เล่น ใกล้ บริเวณที่มี น้ำขังนะคะ ไม่เล่นใกล้บริเวณที่มีน้ำขัง เพราะว่าถ้านักเรียนไปเล่นในบริเวณที่มีน้ำขัง อาจจะมีน้ำกระเด็นมาถูกเสื้อผ้าของนักเรียนได้ใช่ไหมคะ เสื้อนักเรียนของนักเรียนเป็นสีอะไรคะ สีขาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องระวังอย่างมากๆ ไม่ให้เสื้อสกปรกนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ไม่ควรดึงหรือกระชากเสื้อผ้ากันนะคะ ไม่ควรดึง หรือกระชากเสื้อผ้ากันนะคะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าที่นักเรียนใส่มา เกิด เสื้อผ้าขาดหรือชำรุดได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 4 ข้อนี้ที่เด็กๆจะต้องระวังหรือดูแลรักษาเสื้อผ้าของเรานะคะ ให้คงสภาพเดิมไม่สกปรกขาวสะอาดนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนได้รู้จักวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าแล้ว ต่อไปเราจะไปดูกันว่า เมื่อเราใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนวิธีการซักทำความสะอาด จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งใจดูนะคะ นี่นะคะ นักเรียนดูรูปภาพที่อยู่ในสไลด์นี้ก่อน เด็ก3คนนี้เขากำลังทำอะไรกันคะ เล่นฟุตบอลนั่นเองนะคะ ในการเล่นฟุตบอลนักเรียนก็เล่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องระวัง สิ่งแรกเลยก็คือเสื้อผ้า ไม่ให้เล่นจน เลอะเกินไปนะคะ ต้องระมัดระวัง 2ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ กับตัวเอง โดยการหกล้มนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ นักเรียนต้องระวังด้วยนะคะ ต่อไป และนักเรียนก็จะต้องไม่ทำเสื้อผ้าเปื้อนในขณะที่นักเรียนกำลังวิ่งเล่นที่สนาม อย่างเช่นในรูปภาพนี้นะคะ หรือการเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซักเสื้อผ้าของเรากันบ้างค่ะ เสื้อผ้าที่นักเรียนได้สวมใส่แล้วนะคะ ควรจะทำไมเอ่ย เสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วนะคะ นักเรียนควรจะแยกเสื้อผ้า เป็นประเภทนะคะ เป็นประเภทใส่ไว้ใน ตะกร้านั่นเองนะคะ เสื้อผ้าที่นักเรียนได้สวมใส่แล้วนะคะ ควรแยกเสื้อผ้าเป็นประเภทใส่ในตะกร้าไว้นะคะ ทีนี้นะคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้วควรแยกเสื้อผ้าเป็นประเภทใส่ตะกร้านะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปซักนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูมิ้นก็มีรูปภาพ มาให้นักเรียนดูทั้งหมด 3 รูปภาพด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีรูปภาพอะไรบ้างนะคะ คุณครูมิ้นจะบอกว่า ถ้าเสื้อผ้าของเรานะคะ เกิด การชำรุด เช่น กระดุมหลุด ซิปแตก หรือขาดเพียงเล็กน้อยนะคะ นักเรียนควรจะบอกผู้ใหญ่ให้ช่วยซ่อมแซมบริเวณที่ขาด ก่อนที่จะนำไปซักนั่นเองนะคะ กระดุมหลุด ซิปแตกหรือเสื้อขาดเพียงเล็กน้อยนะคะ นักเรียนควรจะแจ้งผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครอง ซ่อมแซมให้ก่อนที่จะนำไปซักนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดการชำรุด อีกนั่นเองค่ะ ทีนี้รูปภาพประเภทตะกร้าที่ครูมิ้นเตรียมมานะคะ มีทั้งหมดกี่รูปภาพคะ 1 2 3 มีทั้งหมด 3 รูปภาพ 3 ตะกร้าด้วยกันนะคะ ตะกร้าใบที่ 1 เป็นตะกร้าสีฟ้านะคะ ตะกร้าสีฟ้าจะใส่ชุดชั้นในนะคะ ชุดชั้นใน ต่อไป ตะกร้าที่ 2 จะใส่เสื้อผ้าขาวนะคะ เสื้อผ้าขาว ต่อไปตะกร้าที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าสีนะคะ เห็นไหมคะว่าทั้ง3ตะกร้านี้นะคะ จะมีการ แบ่งแยกประเภทของเสื้อผ้าด้วยนะคะ อย่างเช่นตะกร้าที่ 1 เป็น ชุดชั้นใน เสื้อใน กางเกงใน เสื้อซับนะคะ อันนี้จะต้องอยู่ในตะกร้าที่ 1 นะคะ ต่อไปตะกร้าที่ 2 เด็กๆจะเอาเสื้อผ้าสีกับเสื้อผ้าขาวมารวมกันได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าเสื้อผ้าสีบางตัวเป็นยังไงคะ สีตกนั่นเองนะคะ จึงต้องแยกซักโดยการแบ่งเป็น ตะกร้าสีเหลืองใส่เสื้อผ้าขาวนะคะ ส่วนตะกร้าสีม่วงจะใส่เสื้อผ้าสีนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อนักเรียนได้รู้จักการแยกประเภทแล้วนะคะ แล้วก็ได้รู้จักวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าของเรา ในระหว่างที่ทำกิจกรรมไม่ให้เปื้อนนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ ทีนี้เขาบอกอีกว่าถ้าเสื้อผ้าของเรา กระดุมหลุดซิปแตกหรือขาดเพียงเล็กน้อยนักเรียนควรแจ้งผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองให้ช่วยซ่อมแซมบริเวณที่ขาดก่อนที่จะนำไปซักนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการชำรุดมากไปกว่านี้นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูการบ้านกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูมิ้นก็จะอธิบาย วันนี้นะคะคุณครูมิ้นก็จะอธิบายการบ้านให้เด็กๆได้ทราบนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูมิ้นเองก็จะชี้แจงลงในไลน์กลุ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ การบ้านวันนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันค่ะเป็นการให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะคะ คำถามที่1นะคะ นักเรียนอธิบายวิธีการดูแลเสื้อผ้าของตนเองว่าหลังจากสวมใส่แล้วนักเรียนทำอย่างไรบ้างนะคะอันนี้คือคำถามข้อที่1นะคะต่อไปคำถามข้อที่2ค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ เมื่อนักเรียน สวมใส่เสื้อผ้าแล้ว ควรแยกเสื้อผ้าเป็นประเภทใส่ตะกร้า มีกี่ประเภทและมีประเภทอะไรบ้างนะคะคำถามมีอยู่แค่2ข้อนะคะในรายวิชาการงานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมิ้นก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูมิ้นได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะว่าคุณครูมิ้นจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะส่วนคำชี้แจงในเรื่องการทำงานนะคะเดี๋ยวคุณครูมิ้นจะส่งในไลน์กลุ่ม ของคุณครู แต่ละห้องอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมิ้นขอจบ การเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกับคุณครูมิ้นได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ